สวัสดีครับ วันนี้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ง่ายๆ สไตล์ครูวัยเก๋ากันอีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นการใช้ เอ ไอ สร้างภาพให้มีชีวิตชีวา นะด้วย Vidu dot เอ ไอ ซึ่งเป็น เอ ไอ ตัวใหม่ของประเทศจีนนะครับ ก็มาใกล้ๆเคียงกับ Kling dot เอ ไอ ซึ่งผมได้ทำวิดีโอไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกัน เข้า Google แล้ว search หาคำว่า Vidu นะครับ Enter แล้วก็มาเลือกตัวนี้นะครับ ปึ๊บ ตรงนี้เราลองเพลย์ดูก็ได้นะครับ สวยงามนะครับ น่าตื่นตาตื่นใจ โอเค นะ อ่า เดี๋ยวเรามาทำกันเลยดีกว่านะครับ เราคลิกที่ Try Vidu ตรงนี้ Sign in with Google ไม่ต้องสมัครอะไรนะครับ เราก็ใช้ใช้เมลของ Google เข้ามาได้เลยเนาะ ตอนนี้ผมเข้ามาแล้วนะครับ จะใช้ได้ แปดสิบ อ่า แปดสิบ เครดิต ต่อเดือนนะครับ แปดสิบ เครดิตตัวก็ได้นะครับ รายละเอียด แปดสิบ เครดิตต่อเดือนนะ ฟรีนะครับ แล้วเราคลิกที่ Create Video ก็จะมาสู่หน้านี้ นะ พอมาสู่หน้านี้เสร็จนะ แปดสิบ เครดิตต่อเดือน คลิก Create Video ตรงนี้ก็จะมี ตัวให้เลือกนะ เป็น General ทั่วปกติทั่วไปนะครับ กับตัว Anime หรือ Animation เดี๋ยวเราทำแบบแรกนี้ก่อนนะครับ Input ตัวนี้เขาให้เอารูปมานะครับ เราคลิกเลือกรูปภาพ เดี๋ยวเราไปเลือกรูปภาพก่อนนะครับ ว่าเราจะเอาสมมติผมเอาตัวนี้นะครับ เราเลือกรูปภาพเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็ไป ไป search Google Translate ก่อนเนาะ เขาหัวเราะอย่างมีความสุขเนาะเขาหัวเราะ อย่างมีความสุข อืม ก็ใส่ไปปึ๊บ คัดลอก นะแล้วเราก็เอาพร้อมมาวางไว้ตรงนี้นะครับ พร้อมมาวางไว้อ่า laugh happy เดี๋ยวเราลองเจนดูเจนนะครั้งละสี่เครดิตนะครับเราคลิกไป <coughs> บางครั้งรูปอาจจะมีปัญหาเนาะ นะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนรูปใหม่เนี่ยเห็นไหม fail credit have been refund your your credit have been refund เครดิตจะไม่ถูกหัก นะครับ เครดิตจะไม่ถูกหักไป นะครับ เดี๋ยวเรา delete ไปใหม่นะครับ delete อ่า เราลองใหม่อีกทีเนาะ <coughs> ลองใหม่อีกทีนะครับ เอาเอาตัวรูปนี้ก็ได้นะครับ ลอง อันนี้ก็จะเป็นไฟล์ JPEG เนาะ ปึ๊บ Google Translate เนาะ เขา กำลังหัวเราะ อย่างมีความสุขอ่า แล้วก็ copy มา
สวัสดีค่ะ โอ้ยฝนตกชุ่มฉ่ำดีจัง
ตัวคลิกคลิกอ่า สี่เครดิตนะครับครั้งละสี่เครดิต เดี๋ยวดูนะครับบางครั้ง ตอนนี้คนเริ่มใช้เยอะนะครับอาจจะ fail ถ้า fail เราก็เอารูปใหม่มานะครับ อ่าถ้าขึ้นอย่างนี้ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ไม่นานนะครับประมาณหนึ่งนาทีหรือสองนาทีเท่านั้นเองนะครับในการเจน เดี๋ยวเราดูนะครับว่า Vidu จะยอดเยี่ยมขนาดไหนนะครับ โดนหักไปสี่เหรียญนะครับถ้าเป็นรูป fail ถ้ารูปเป็น fail แล้วเขาจะไม่หักเหรียญให้นะครับเขาจะคืนเหรียญลอง play ดูนะครับ โอ้โหล้ออย่างสนุกสนานเต็มที่เลยเดี๋ยวดูเต็มหน้าจอสิเป็นยังไงบ้าง อ่าโอเคแล้วพอได้นะพอได้นะ แล้วก็ตรงนี้เป็นดาวน์โหลดนะครับหรือจะ re-edit ก็ได้นะแก้ไขก็ได้นะครับ อันนี้ผมดาวน์โหลดเก็บไว้ก็เสร็จเรียบร้อยอันนี้เนาะเดี๋ยวเราลองไปเอาใหม่นะครับ เราไปเอารูปทำปกติธรรมดาของเราสินะครับรูปรูปคนนี่แหละนะครับ รูปเราเดี๋ยวนะผมหา รูปอยู่ที่ไหนดู นี่นะครับผมไปเอารูปคนมาอ่ารูปผมเองนะครับปึ๊บ เออลองสร้างดูนะครับ เสร็จแล้ว เราก็บอกว่ากำลังยิ้มอย่างมีความสุขเนาะ กำลังยิ้มอ่ายิ้มดีกว่านะครับ กำลังยิ้มอย่างมีความสุขถ้าหัวเราะเดี๋ยวจะนั่นไป นะกำลังยิ้มอย่างมีความสุขแล้วกันนะครับคลิก อ่า เสร็จแล้วเราก็คลิกที่ Create Credit นะครับ นี่ก็เป็นรูปที่สองรูปก็จะเก็บไว้ตราบใดที่เรายังไม่ได้ไม่ delete ทิ้งนะครับ เห็นไหม fail อีกแล้วนะครับเดี๋ยวลองใหม่อีกทีเนาะ ตัวนี้เดี๋ยวเราลบทิ้งไปนะครับตอนนี้ น่าจะเริ่มมีปัญหาละนะครับ เรา delete ทิ้งไปก็ได้เขาบอกว่าจะไม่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 ลบเครดิตให้เอ้ยไม่เขาจะคืนเครดิตให้นะครับ ลองไปเอาอีกทีนึง นะครับแล้วก็วางไป แล้วก็ create นะครับ ถ้าขึ้น fail เราก็ทำใหม่นะครับ อ่าเห็นไหม มาแล้วนะครับแล้วถ้าขึ้น fail เราก็ทำใหม่ แล้วบางครั้งมันอาจจะ คนใช้มากขึ้นนะครับ ก็อาจจะมีปัญหาแล้วโดยเฉพาะเป็นของฟรีด้วยเนาะ อ่า อ่าก็ดีนะครับ พอเราเราก็ได้เห็นข้อข้อ ผิดพลาดนะหรือข้อบกพร่องนิดหน่อย เราก็สามารถที่แก้ไขได้ก็คือลบทิ้งไปแล้วก็สร้างใหม่ นะถ้าขึ้นคำว่า fail นะครับ โอเค มาแล้วเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ <laughs> นะกำลังยิ้มอย่างมีความสุขข้างหลังคนข้างหลังก็เคลื่อนไหวนะ เห็นไหมคนข้างหลังก็เดี๋ยวดูเต็มจอนะ นะครับ นะครับกำลังยิ้มเห็นไหมภาพนิ่งนะครับนี่ภาพนิ่งแล้วคนข้างหลังก็ มีการ action กันด้วยนะครับโอเค เดี๋ยว คลิปนี้นะแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาดูกันนะครับ เราจะเอา Vidu ตัวเนี้ยมาทำเป็นโฆษณาขายสินค้านะครับ หรือทำเป็นภาพแอนิเมชันหรือแอนิเมะดูนะครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับลองถูกใจกับท่านี้นะครับ อ่าดูอีกทีก็ได้นะครับรอยังมีสักแล้วก็รูปนี้นะครับเป็นยิ้มเห็นไหมมีชีวิตชีวาไหมครับอ่าถ้าถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามครูวัยเก๋านะครับ แล้วพบกันพบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ